สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วิชานี้นะคะก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาพบกับครูชุดาภาหรือว่าครูหมิวนะคะ นักเรียนเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราก็เคยเรียนกันในตอนป สี่ ใช่ไหมคะ ซึ่งเทอมนี้นะคะ ครูหมิวก็จะมาสอนภาษาไทยชั้นป ห้า ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นกันบทที่หกนะคะ คบพาล พาลพาไปหาผิด จะอยู่ในหน้าที่เจ็ดสิบหกนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะพูดถึงคนนะคะ คบพาล พาลพาไปหาผิด เป็นคำพูดของแกะนะคะที่พูดกับชารี เป็นการสอนเรื่องการคบคนนะคะ ต้องดูให้ดีๆ เพราะหากคบคนชั่วหรือคบคนไม่ดีนะคะ ก็จะก็มักจะพาไปสู่ทางที่ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเรารู้จักเลือกคบเพื่อนที่ดี มีความรู้ ก็จะพากันชักจูงให้เรามีความรู้หรือพาไปหาสิ่งดีๆนะคะ สรุปเนื้อเรื่องนะคะ วันนี้ชารีรู้สึกเศร้าใจหลังจากทราบข่าวว่าตีน้อยเสียชีวิตไปแล้ว ตีน้อยไม่มีพ่อนะคะ เขาอยู่กับแม่สองคนแม่ของตีน้อยเนี่ยฐานะไม่ค่อยดี ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำ จึงไม่มีเวลาดูแลตีน้อยนะคะ ดังนั้นตีน้อยเนี่ยจึงไปคบกับวัยรุ่นเกเรที่ติดยาเสพติด ตีน้อยมีเรื่องทะเลาะกับเด็กในตลาด จึงถูกรุมทำร้ายจนตาย ผมแกละนะคะ ก็เลยบอกกับชาลีว่าชีวิตของตีน้อยเนี่ยเป็นแบบโครงบทที่ว่าคบพาล พาลพาไปหาผิดนะคะ โครงบทนี้นะคะจะปรากฏอยู่ในโครงโลกกนิตนะคะ ไม่ใช่โครงโลกนิตินะคะนักเรียน โครงโลกนิติเป็นโครงสุภาษิตสอนใจนะคะ เป็นพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร แต่งด้วยโครงสี่สุภาพนะคะ เป็นวรรณคดีที่มีคุณค่า ให้ข้อคิด ให้คติสอนใจ ทำให้เข้าใจความเป็นจริงของโลกนะคะ ทีนี้เรามาดูแผนผังโครงสี่สุภาพนะคะ อ่านักเรียนดูแผนผังนี้นะคะ นักเรียนลองสังเกตในวงเล็บนะคะ หมายความว่าอย่างไรนักเรียนทราบไหมคะ หมายความว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหมคะ ส่วนเอกโทที่ปรากฏอยู่ในแผนผังนะคะ จะเรียกว่าการบังคับเอกโทนะคะ อ่ะรูปแบบของโคลงสี่สุภาพนะคะหนึ่งบทจะมีสี่บาท แต่ละบาทแบ่งเป็นสองวรรค บาทที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ มีจำนวนเจ็ดคำ บาทที่สี่มีจำนวนเก้าคำ ส่วนคำสร้อยนะคะ คำสร้อยที่ใช้ลงท้ายวรรคนะคะ เพื่อความไพเราะของเสียงและความหมาย เช่น นา แล เทิน เอย เป็นต้นนะคะ โคลงสี่สุภาพจะมีคำสร้อยได้ในบาทที่หนึ่ง สาม และสี่นะคะ ต่อมาเป็นคำเอกคำโทนะคะกำหนดในตำแหน่งที่พิมพ์ด้วยเครื่องหมายเอกโทในแผนผังที่ครูขึ้นให้เมื่อสักครู่นะคะ คำเอกมีจำนวนเจ็ดคำนะคะ ส่วนคำโทมีจำนวนสี่คำ มาดูตัวอย่างโคลงสี่สุภาพนี้นะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ่ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผือ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโคลงสี่สุภาพในลิลิตพระลอนะคะ ทีนี้มาดูบังคับ เอกเจ็ดโทสี่ในบทนี้กันนะคะ ว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง เล่า ย่อม ทั่ว พี่ ตื่น พี่ อย่า อ่ะ เห็นไหมคะ มีเอกเจ็ดแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปโทสี่นะคะ ก็จะมีคำว่าอ้าง ล่า อ้า ได้ อ่ะ ครบไหมคะ เอกเจ็ดโทสี่ ในบทที่หกนี้นะคะ มีจำนวนโคลงโลกนิติทั้งหมดเนี่ย สิบสอง บทนะคะ แต่ครูคัดเลือกมาให้นักเรียนศึกษาเนี่ยจำนวนสามบทนะคะ แต่ละบทเนี่ยก็ถอดคำประพันธ์และสรุปใจความได้ดังนี้ค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพาลนา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้ง เฟื่องให้เสียพง อ่า นักเรียนเห็นคำที่ ครูเน้นไหมคะ มีคำว่าปลาร้าใช่ไหมคะ มีคำว่าคา มีคำว่าคละคลุ้ง นักเรียนทราบไหมคะว่าคำเหล่านี้เนี่ยมีความหมายว่ายังไง อ่าเดี๋ยวเราไปดูความหมายของคำเหล่านี้กันนะคะ คำแรกนะคะปลาร้าหมายถึง ปลาหมักเกลือใส่ข้าวคั่วนะคะ คำว่าคานะคะหมายถึงชื่อใบไม้มีลักษณะคาย คละคลุ้งหมายถึงเหม็นตลบอบอวนไปทั่วคล้ายกลิ่นของเน่าเสียนะคะ ในบทที่หนึ่งนี้นะคะจะถอดคำประพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ ปลาร้าที่มีกลิ่นเหม็นเมื่อเรานำใบคามาห่อนะคะกลิ่นเหม็นของปลาร้าเนี่ย ย่อมติดกับใบคาไปด้วยเฉกเช่นเดียวกับการคบเพื่อนนะคะหากเราคบเพื่อนไม่ดีเราก็จะได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดีทำให้เสียชื่อวงตระกูลนะคะ ซึ่งตรงกับสำนวนที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะที่ครูยกมาอีกบทหนึ่งก็คือบทที่ห้านะคะรูปแร้งดู ดูร่างร้ายลุงลัง ภายนอกเพียงพึงชังชั่วช้า เสพสัตว์ที่มรณังนฤโทษ ดังจิตสาธุชนกล้า กลั่นสร้างทางผลอ่ะในนี้นะคะครูก็จะเน้นคำว่าแร้งใช่ไหมคะมรณัง สาธุชน อ่ะมีคำว่าณฤโทษด้วยนะคะแล้วก็มีคำว่ากลั่น ไปดูความหมายของคำเหล่านี้กันค่ะ แร้งนะคะหมายถึงชื่อนกชนิดหนึ่งมีขนาดใหญ่กินซากสัตว์เป็นอาหาร มรณังหมายถึงความตายนะคะ ณฤหมายถึงไม่มี สาธุชนหมายถึงคนดีนะคะ กลั่นหมายถึงคัดเอาทีนี้เรามาดูคำการถอดคำประพันธ์ในบทนี้นะคะ แร้งเป็นนกที่หน้าตาดุร้ายนะคะภายนอกดูชั่วช้าแต่กลับกินเพียงซากสัตว์ที่ไม่มีชีวิตซึ่งนอกจากไม่เป็นการฆ่าสัตว์อื่นแล้วนะคะยังส่งผลดีต่อระบบนิเวศอีกด้วย จึงเปรียบได้กับคนนะคะ ที่จิตใจดี ที่สร้างแต่สิ่งที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะตรงกับสุภาษิตที่ว่า ข้างนอกขรุขระข้างในตะติ้งโหน่งนักเรียนเคยได้ยินไหมคะ อ่าน่าจะเคยได้ยินกันอยู่เนาะอ่าต่อไปบทต่อไปนะคะที่ครูนำมาให้นักเรียนก็คือบทที่เก้านะคะ งาสารรือห่อนเหี้ยน หดคืนคำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้น ทุรชนกล่าวคำฝืนคำเล่า หัวเต่ายาวแล้วสั้น เล่ลิ้นทรชนอ่ะคำที่ครูเน้นก็มีคำว่า งาสารนะคะ ห่อนนะคะแล้วก็เหี้ยน ทุรชน แล้วก็ เล่ และสุดท้ายคือทรชนนะคะ อ่านักเรียนทราบไหมคะว่าคำเหล่านี้เนี่ยมีความหมายว่ายังไง อ่าไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ งาสารหมายถึงงาช้างนะคะ ฮอนหมายถึงไม่นะคะ เฮี้ยนหมายถึงหมด ตัดไปเกือบหมดนะคะ ทุรชนหรือทรชนนะคะ หมายถึงคนชั่วร้าย สุดท้ายนะคะคำว่าเร่หมายถึงกลอุบาย บทนี้นะคะถอดคำประพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ งาช้างที่แสนสวยงามนะคะ และล้ำค่า ไม่มีวันหดหรือหายไป ก็เหมือนกับคนดีนะคะที่ยึดมั่นในคำพูดและไม่มีวันกลับคำ ในทางกลับกันนะคะคำพูดของคนไม่ดีมักกลับกรอกนะคะ เหมือนกับ หัวของ เต่านะคะ เหมือนกับหัวของเต่าที่ผุบเข้าผุบออกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการอ่านบทอาขยานโคลงโลกนิติกันบ้างนะคะ จากสื่อวิดีโอการเรียนการสอนที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็อ่านตามวิดีโอได้เลยนะคะ ลองฝึกอ่านดูนะคะนักเรียน อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ปลาราพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็น ข้าวปลา คละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหา พบเพื่อนพานา ได้แต่ราย รายฟุ้ง เฟื่องให้ เสียพง ใบ พอง พันหอมกฤษณา หอมระรวยรสพา เพลิดด้วย คือคนเสพเสน่หา นักปราชญ์ ความสุขทราบหรือมวย ดุดไม้ กลิ่นหอม คนเดือเมื่อสุขใส มีพัน ภายนอกแดงดูชัน ชาติบาย ภายในย่อมแมลงวัน นอนบอน ดุจดังคนใจร้าย นอกนั้น ดูงาม อย่างขาวคนเรียบร้อยดูดี ภายนอกหมดใส สี เปรียบไฟ กินสัตว์เสพปลามี ชีวิต เชกเช่นชนชาติร้าย นอกนั้น นวลงาม
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการอ่านบทอาขยานโค้งโลกนิตนะคะ ทีนี้การบ้านของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า แปดสิบเก้า อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถามนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ก็คือข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ และข้อ ห้า จากนั้นไปทำในหน้า เก้าสิบสาม นะคะ คือเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง อันนี้คือการบ้านอย่างที่หนึ่งนะคะ ส่วนการบ้านข้อที่สองนะคะ ก็คือให้นักเรียนฝึกอ่านบทอาขยานโค้งโลกนิตนะคะ บทใดก็ได้ที่นักเรียนชอบ นักเรียนสามารถเลือกได้เลยนะคะ จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ไปจนถึงหน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ นักเรียนเลือกมาเลยบทใดก็ได้หนึ่งบท จากนั้นฝึกอ่านให้คล่องนะคะ พออ่านคล่องแล้วเนี่ย ให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปการอ่านบทอาขยานของนักเรียนนะคะ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าหนังสือที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ส่งครูนะคะ ก็คือทำในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เห็นไหมคะ ข้อที่สาม ข้อที่สี่ แล้วก็ข้อที่ห้า ใช่ไหมคะ อีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าที่ เก้าสิบสาม ให้ทำในข้อที่สามนี้นะคะ ก็คือเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมายที่วงเล็บนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ